สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ เรามีโอกาสได้ไปร่วมงาน meeting ของ Lisa Meet Creator มา นี่ไงคนนี้ไงใครอะหน้าใหญ่สุดเลย โมเอง <laughs> นี่ก็คือตอนนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เรารู้สึกว่าเขาอะกำลังฮิตกางเกงยีนขาดๆกันปะเพราะว่าโมอะก็ใส่นะกางเกงยีนขาดๆอะตอนนี้ยังใส่เลย เห็นไหม ไม่เห็นนะ เนี่ยคืออันเนี้ยเราทำเป็นกางเกงยีนขาดขาดทำเองนะตัวเนี้ยคือไปซื้อมาแล้วแบบมันขาดไม่พอใช่ป่ะเราก็เลยทำเอง แล้ววันนี้เราก็จะมาสอนเพื่อนๆนะคะทำ DIY กางเกงยีนขาดด้วยตัวเอง เดี๋ยวเราจะทำเลยอุปกรณ์คือหาได้ง่ายมาก เดี๋ยวขอไปหยิบอุปกรณ์แป๊บหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนกางเกงตัวนี้แล้วเราจะมาทำกางเกงยีนขาดกัน อุปกรณ์ง่ายมากๆเลย ถ้าใครไม่มีเราให้เขกหัวเลย <laughs> อุปกรณ์นะคะก็มีแหนบ อันนี้สำคัญมากเลยนะ แหนบ กรรไกร คัตเตอร์ แล้วก็กระดาษแข็งที่ไม่ใช้แล้ว ขั้นตอนง่ายมากๆ คือเราก็โมวิธีทำโมนะ โมก็จะกางกางเกงมาดูก่อน แล้วก็แบบดูว่าเราควรจะทำขาดตรงไหนดีเนาะ โมทำข้างหลังตรงนี้เพิ่มแล้วกัน โมจะทำตรง ปลาย ตรงนี้ เราก็เอากระดาษแข็งอะเข้าไป มันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็แบบไม่ตัดไปถึงข้างหน้า เนี่ยแล้วก็ใส่กางเกงสอดกางเกงเข้าไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็กะตำแหน่งเลยว่าเราจะทำตรงไหน โมทำตรงนี้ คือถ้าเพื่อนๆไม่ชัวร์เพื่อนๆก็เอาปากกาวาดลงไปก็ได้นะดินสอวาดลงไปได้เลยว่าจะทำตรงไหน อ่ะเดี๋ยววาดให้ดู อ่ะโมวาดแล้ว เห็นไหมโมจะทำตรงนี้ให้มันขาด แล้วก็ขั้นตอนต่อไป เราก็จะกรีดด้านล่างกับด้านบน ข้างๆยังไม่กรีดนะ เราจะกรีดด้านล่างกับด้านบน ด้วยคัตเตอร์ กรีด เรียบร้อยแล้ว ตัดมุม บน มุมล่าง อ่ะพอได้อย่างนี้แล้วนะกำหนดใช่ไหมคะ เป็นแบบบนล่าง แล้วก็จะมาตัดแบ่งให้เป็นส่วนที่เท่าๆกัน เพื่อที่เราอ่ะจะสามารถดึงแหนบออกมา เอ้ย ดึงด้ายออกมาได้ง่าย ถ้าเราแบบทำเป็นพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วเราดึงแหนบเลยเนี่ย มันจะดึงไม่ออก เพราะเหมือนแบบว่าด้ายมันค่อนข้างแน่น เราก็เลยต้องตัดแบ่ง ก่อน นะเจ๊ เอาตัดค่ะ โอเค หลังจากที่เราตัดแบ่งนะคะ เป็น part ๆเท่าๆกันประมาณ1เซนติเมตร อย่างนี้ โมแบ่งได้เป็น3 part เราก็จะมาเริ่มดึงกัน เราใช้แหนบนะ ดึงด้ายตัวแนวตั้งออก แล้วให้เหลือแต่ตัวแนวนอนไว้ เห็นไหม ก็ดึงต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุด ที่เราตีกรอบไว้นะ โอเคได้แล้ว เห็นไหม นี่ด้านบนก็ขาดหมดแล้ว ส่วนตรงไหนที่ทุกคนที่แกอยากให้มันแบบ ไม่เป็น ไม่ที่เพื่อนๆอยากให้แบบ ไม่ได้เป็นด้ายขาวๆอย่างนี้คือเป็นโหว่ไปเลย แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยการตัดไปเลยนะจ๊ะ ตัดข้างๆเงี้ยออกไปเลย ตัดออกไปทั้งชิ้นเลย ชึบชึบ ตัดออกไป ตัดออกไปแบบนี้เลยทั้งชิ้น แล้วก็จะได้เป็นเหมือนแบบผสมผสมกันไปอ่ะ แล้วมันจะสวยเว้ย เชื่อเรา อย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ข้างๆมันยังเห็นเป็นแบบ รอยคมๆอย่างเงี้ย เราก็เอาคัตเตอร์ถูๆมันไว้ แล้วมันก็จะออกมายุ่ยๆ แบบนี้ เห็นไหม มันยุ่ยขึ้น นี่เราก็ได้แล้ว เดี๋ยวโมขอไปทำด้านล่างก่อนละกัน คือทำเหมือนข้างบน คือโมจะดึง ค่อยๆดึงทีละเส้นเนาะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้ไรมากๆกางเกงค่ะของฉัน เอ้ย ตก นี่ค่ะ เป็นกางเกงที่เราทำขาดเอง รอยขาดตะกี้ที่เราทำเพิ่มคือข้างหลัง ตรงนี้ นี่ เป็นการอัดคลิปที่ดู ทรหดที่สุด เป็นยังไงบ้างกับการสอนวิธีทำกางเกงขาดขาของโมแบบง่ายๆตามสไตล์ความเข้าใจของเราไป ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนก็จะได้เอาวิธีนี้ไปใช้แล้วก็มีกางเกงใช้ลายใหม่ๆสวยๆใส่กันนะคะ นี่เลยเห็นไหมเขาใส่กันสวยมาก นี่ เขายังเขียนอยู่เลยว่ากางเกงอันนี้กางเกงเป็นกางเกงยีนขาดของ Topshop นะคะ ราคา 2,750 เราทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองเลยนะ คือแบบ Copy ตามลายเขาไปเลยก็ได้ ขอโทษ ไม่ควร Copy เราไม่ควร Copy โมพูดผิด เราไม่ควร Copy เราควรจะคิดเองทำเองนะคะ เราไม่ได้ Copy ใคร เราทำเองกางเกงเราขาดเอง <laughs> แล้วก็นะก็ตามนั้นแหละ ก็คือเทรนด์มันกำลังมาเธอ เราก็หากางเกงตัวเก่าๆที่บ้านที่เราแบบไม่ได้ใส่มานานแล้วแบบใส่ตั้งแต่สมัยแบบประถมอะไรเงี้ยที่มันฮิตๆกันแล้วก็มาทำขาดๆลืมบอกไปนะคะว่าไอเดียการทำกางเกงขาดนี้มาจากนิตยสารเล่มนี้เลย lisa นะคะ ตอนนี้มีออนไลน์ พบกับโมแล้วก็ไอเดียดีๆหลายๆอย่างนะคะ ได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะจาก LisaGuru นะคะ ตามเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลย ถ้าชอบยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กันด้วยเนาะวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ทำเกงขาดกัน ไป ไปเลย ไปไปไป